ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ Lambretta นะครับ Lambretta ตัวนี้จะเป็น Lambretta X200 มีทั้งหมด 6 สีนะ โอ้โห เยอะมากสีแต่ละสีความรู้สึกแตกต่างกันสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบก็สามารถเลือกตามสีของเราได้นะ อันนี้เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะ เป็น X200 โอ้ราคา 134,900 นะครับ แต่ว่าในช่วง เปิดตัวใหม่ก็จะมีส่วนลดให้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น สีเหลือง ออกเหลืองออกจะ ไม่สดเท่าไหร่นะ ออกจะเหลืองเหลือง เป็นเหลือง สีเหลืองไม่ใช่เหลืองสดมากนะ เป็นเหลือง เนี่ยตามที่กล้องถ่ายเลยนะ เราก็พูดไม่ถูกนะว่ามันสีเหลืองอะไร แต่สวยนะ นี่ ตัวนี้200นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี โอโรสมันเป็นสีคล้ายๆจะเป็นสีพาสเทลแหละ แต่ว่า เนี่ยเป็นสีโอโรส คือเครื่องยนต์200นะ170 กว่าซีซีแหละ แต่ว่าเขาอยู่ในพิกัดตั้งไว้รหัสที่200นะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น200เหมือนกันนะ ลักษณะตัวรถมันก็จะคล้ายกับ300นะ เนี่ยดูต่างกันเลยนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็น300ก็จะมีสติ๊กเกอร์คาดแล้วก็เขียนว่า300เพื่อที่ให้ ท่านผู้ชมก็สังเกตได้นะ แต่ เราดูนะ ดูไปท้ายตัวนี้200ตัวนี้300ไฟท้ายเหมือนกันนะ ด้านหน้า ประกับ พวก ส่วนของตัว control ต่างๆ ก็คล้ายกันเหมือนกันนะ อาจต่างกันนิดหน่อยนะ นิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าคล้ายๆกันโดยรวมนะ แต่ที่ต่างกันก็คือตรงสติกเกอร์เนี่ยมองเห็นก็จะ มองปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ส่วนโช้คอัพด้านหน้าก็จะเหมือนกันมันเป็นขาสปริงนะ เนี่ยมอง ด้านหน้านะ ดูนะ สีโอโรสกับสีเหลืองคันนั้นตัวนั้น300ตัวนี้200มองแบบแทบไม่ออกเลย มองด้านหน้านี่มองไม่ออกแน่นอน ถ้าไม่มองตัวเลขนะ คล้ายกัน ส่วนตัวคันที่จอดอยู่ตรงนู้นจะเป็น รถไฟฟ้านะของ Lambretta E นี่ เท่มากคันนี้ นี่เป็นรถ ในอนาคตนะเป็นรถไฟฟ้าล้ำสมัยมาก คือ ของ Lambretta ไม่ใช่ว่าเป็นรถคลาสสิกอย่างเดียวนะของเขาก็ทำเป็นแบบ ล้ำอนาคตนะรถใน รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบเหมือนกันนะนี่ Electra ชื่อเขานะชื่อรุ่น Electra นี่ไฟท้ายเท่ๆนะ ถ้าไม่เปิดนี่ไม่รู้เลยว่ามีไฟท้ายนะนี่มันจะเป็นแบบ เป็น คล้ายๆเป็นตัวครอบไปหมดเลยนะแต่ว่ามันจะเป็นโปร่งแสงตรง ไฟเบรก ตัวนี้สามารถยกได้นะถ้าอยู่ในคลิปรีวิวของบริษัทนะจะเป็นสามารถเปิดยกขึ้นได้นะ เดี๋ยวนะ โอ้แต่งเต็มนะใส่เต็มนะโอลิงนะ เดี๋ยวนะ นี่ด้านหน้าด้านหน้าดูด้านหน้านะ นี่ มันจะมีไฟ2-3 จุดเลยนะ ไฟตรงจมูกหมูก็จะมีไฟสัญลักษณ์เป็น ของแรมนะแล้วก็ตัวกลางก็จะเป็นแบบ ไฟเรืองๆนะ แล้วก็ไฟหน้า โอ้แล้วมีไฟเลี้ยวจนปลายแฮนด์ด้วยโอ้แน่นอน เท่อะ นี่ล้ำมากๆนะ ดูดิ สุดยอดเหมือนกันนะ Lambretta นี่ใช้ได้นะ มา หลายปีแล้วนะก็ สุดยอดนะ ส่วนโซนนี้ของบูธ Lambretta ก็จะเป็นส่วนของ G350 นะตัวนี้จะมีสีแดงสีบอลขาว สีบอลขาว แล้วก็สีดำสีแดงนะเป็นสีแดงเหมือนกันดูโดยรวมแล้วตัว350ตัวนี้มันจะดูใหญ่กว่า รุ่น300กับรุ่น200นะ ตัวโครงสร้างเฟรม อะไรตัวครอบเครื่องแล้วก็ตัว พวก ด้านหน้าตัว นี่นะตัวรถนะ มันจะดูใหญ่กว่านิดหน่อยนิดนึงนะ แล้วก็ งานมันก็จะดูเนี้ยบนะไฟท้าย ตัวนี้ก็เท่อีกแบบหนึ่งนะ ไฟท้ายไม่เหมือนกันก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย ตัวเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะ รายละเอียดของ Lambretta นะเขาจะเก็บ งานดีมากแล้วก็ใส่ แบตหรือ สติกเกอร์หรือการ ป้ายของแรมเนี่ยจะ มีให้เห็นนะก็จะมีพวง กุญแจก็จะเห็นนะ สวยงามเลยนะ รายละเอียดเยอะมากนะ ตัวนี้ราคา 215,000 นะ Lambretta G350 นะ นี่ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะราคา 215,000 นะ เครื่องยนต์334 จังหวะนะ ก็ไปดูสามารถไล่ดูได้นะ แรงบิดกำลังแรงม้ากำลังวัตต์นะ19 กิโลวัตต์ แปลงเป็นแรงม้าก็นะไป สามารถแปลงได้ โอ้ เขาเปิดดูบล็อกให้ดูด้วยนะ สามารถใส่ของ เท่อยู่นะ ก็ตอนนี้ของ Lambretta เขาจะมี คันใหญ่สุดก็จะเป็น ตัว G350 นะ แล้วก็ตัวรองลงไปก็จะเป็นX300 นะ แล้วก็ ตัวเล็กอีกก็จะเป็น X200 แล้วยังมีของ ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งที่เปิดตัวครั้งแรกนะก็จะมี V200 นะ อีกรุ่นหนึ่ง ก็ยังขายอยู่นะ อีกรุ่นเล็กผมจำไม่ได้ว่าชื่อรุ่นอะไร แต่ผมจำคร่าวๆได้ประมาณ V200 นะ แล้วก็ที่พูดมาเมื่อกี้ครับของ Lambretta แล้วก็ช่วงนี้คึกคักมากนะ เพราะว่า มีสีให้เลือกเยอะนะของ Lambretta แล้วก็ ขนาดของเครื่องยนต์นะ รูปทรงรูปร่างอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับ ลูกค้าผู้ที่ ชื่นชอบในสไตล์คลาสสิกนะ ทรงนี่มาตรฐานนะ แบบนี้มานานนะ ทรงสวยนะ สวยไม่เปลี่ยนนะ สวยขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็ รู้สึกว่า Lambretta นี่ก็ คึกคักไม่เบานะ ใน ปีที่ผ่านๆมาแล้วก็ปีนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ ออกรุ่นมานี่เพียบแล้วก็สีนี่ เลือกได้สะใจมากนะครับ โอเค ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนก็ที่สนใจ Lambretta อยู่ก็สามารถเลือกได้ตามที่ท่าน สนใจเลยนะครับ รุ่นสี โอ้โห มีให้เลือกเพียบ นะครับ มาดูดีว่า คันไหนคุ้ม สำหรับเหมาะกับเราที่สุดนะ โอเค โดยรวมประมาณนี้นะของ Lambretta ครับ